ข่าวดีในเรื่องความรักที่คุณจะได้รับภายในเจ็ดวันนี้คืออะไร The Emperor ข่าวดีในเรื่องความรัก โอ้โห ขออีกหนึ่งใบ บุญกุศลที่คุณได้เคยทำมานะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ อาจต้องสั่นกระดิ่งเฉลิมฉลองให้เลยนะคะ คนคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ เขาจะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนา มีบุญบารมีใหญ่มากๆนะคะ แล้วคนคนนี้นะคะ จะนำพาความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาสู่ชีวิตคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องทางการเงิน หรือว่าเรื่องอะไรที่คุณติดขัดอยู่นะคะ ชีวิตคุณจะพลิกร้ายกลายเป็นดีเลย คนคนนี้จะมากอบกู้ชีวิตคุณนะคะ ให้คุณเดินหน้าต่อไปได้ แต่ว่าเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ของแต่ละคนอาจจะมากน้อยต่างกันนะคะ แล้วแต่ฐานบุญของแต่ละคนเนาะ เพราะว่า ขึ้นมาคือไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ The Emperor ห้าเหรียญการเงินนี่ชัดเจนมากๆ ถ้าใครรอคอยความช่วยเหลือ ถ้าใคร ติดขัดในเรื่องการเงินนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ หรือมาให้คำแนะนำคุณ มาให้โอกาสคุณ เดทนี่คือสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ทางกายทางความทุกข์ทางใจนะคะ ชีวิตคุณจะมี ชีวิตคุณนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามามากมาย สิ่งที่คุณเคยทุกข์เคยหนักเคยแบกนะคะ จะทุเลาเบาบางลง หรือว่าถ้าใครที่สร้างบุญสร้างกุศลมาอย่างเต็มเปี่ยมนะคะ อย่างพร้อมนะคะ อย่างถึงพร้อมเลย ชีวิตคุณจะพลิกร้ายกลายเป็นดีเลยค่ะ เพราะว่าเดทขึ้นมา คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทุกข์นะคะ มันมาลายหายสิ้นไปเลย มันจะมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตนะคะ มีแต่คำว่าคู่บุญคู่บารมีเลยนะคะ ในเจ็ดวันนี้ ขออีกนะคะ เปิดอีก ห้าดาบ อาจจะมีใครคิดร้ายคุณ ว่าร้ายนินทา หรือว่าอาจจะมีคนคอยที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า มันมีอะไรติดขัดนะคะ คนเหล่านั้นนะคะ คนที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะ หมายปองร้ายกับคุณเนี่ย ก็คือไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ที่คุณเผชิญอยู่ที่คุณเจอมานะคะ มันจะจบสิ้นลงศัตรูหมู่มารคนที่คิดร้ายจะแพ้ภัยตัวเองแล้วเขาก็จะละมือไปเองนะคะ หรือว่าถ้าเป็นในเรื่องความรักที่มีคนทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ คุณจะจบมันได้นะคะ คุณจะจบลงได้ แล้วคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะมา support คุณจะมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ นะคะ อาจจะมากกว่า อาจจะเร็วกว่าเจ็ดวันก็ได้นะคะ อาจจะเร็วกว่าเจ็ดวันก็ได้ ขออีกหนึ่งใบนะคะ
คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักอาจจะมีคนเข้ามาใหม่ๆเลย เป็นคนที่มีอายุแตกต่างจากคุณมากนะคะ เป็นเด็กแต่วุฒิภาวะโตกว่าวัย หรือเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสดใสแบบเด็กๆนะคะ
ยิ่งคุณดูแลตัวเองดีเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้จะยิ่งเข้ามาเร็วมากเท่านั้น จะบอกว่ารักครั้งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพานะคะ บุญหนุนนำให้คุณได้พบได้เจอกับเขาคนนี้ และเขาจะนำคุณออกไปจากความยากลำบากในชีวิต เป็นพลังงานที่สุดยอดมากๆนะคะ
ขอให้คุณเขียนน้อมรับพลังงานคู่บุญคู่บารมีคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพานะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในความรัก ขอให้ความรักคุ้มครองคุณค่ะ